โอเคครับ วันนี้ก็ เป็นการกลับมากับการ เปิดซองสุ่มการ์ดVanguard ภาษาญี่ปุ่น อีกแล้วนะครับ แต่นี้ส่วนใหญ่จะทีมสุ่มอันนี้จะเป็นพวก ของเก่าแหละ เพราะว่ามันก็แบบ มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ก็จะล้าสมัยแล้ว แต่ว่าอันนี้จะมาแบบเปิดให้เล่นๆให้ดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นบล็อก การสุ่มผมก็จะเป็นบล็อกที่ เท่าไหร่วะ6ละ ผ่านไปไม่กี่วันผมก็ สุ่มแบบบ้าคลั่งนะฮะ มา อันนี้จะเป็นชุดVanguardชุด VGG BT08 ส่วนใหญ่ที่ผมสุ่มเนี่ยจะเป็นพวกของVanguardภาษาญี่ปุ่นภาค V นะครับไอ้ภาค G อันนี้ก็ออกมาน่าจะ 4-5 ปีแล้วกล่องนี้ไม่แน่ใจ มาเดี๋ยวไปเปิด พลาสติกก่อนนะครับ นี่แผ่นเดี๋ยวดูรอบกล่องกันก็ได้ โอเค การสุ่มรอบนี้ มีเป้าหมายนะครับ ก็คือ ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้เป็น GR ตัวนี้ผมมีละ ไปซื้อแยกมาเมื่อหลายปีละ เหลือแบบนี้ GR ของแคลน Dark Irregular เดี๋ยวขอไปเปิด ขอแกะพลาสติกก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ทำการแกะห่อพลาสติกออกแล้วนะครับไปเรียบร้อย มาเรามาเริ่มสุ่มบล็อกนี้กันดีกว่าอ๋อลืมบอกไป บล็อกนี้มีอยู่กี่ซองวะ30ซอง ซองละ5ใบ โดย จะมี rare ขั้นต่ำเป็น rare อยู่ด้านหลังใบหนึ่งต่อซองนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เปิดมาปุ๊บ เงินพับนี่กันจะได้เปิดง่ายๆ โอ้ใบ อะไรนะ ใบบอก list ก็ถือว่า ใบใหญ่เหมือนกันนะครับ2ใบเลย มาเริ่มเปิดกันเลยครับ เปิดจุใจแน่รอบนี้ คลิปนี้น่าจะยาวแน่ๆเลยครับ มา ซองแรกเริ่มมาเดิม มี30ซอง มาเลย จะได้ GR เดี๋ยวเปล่า มาดูกัน เปิดสนุกแน่ เปิดมาก็เป็น เอานี่กัน เปิดฝั่งนี้ เปิดทีละฝั่งนะครับ ใบแรกก็จะเป็น Royal Paladin อันนี้เป็น น่าจะ Pale Moon อันนี้น่าจะ Genesis อันนี้น่าจะ Royal ก็จะท้ายเป็น Genesis นะครับ ต่อไป ใบที่2ที่2 ซองแรกเป็น ดาเอริคูล่า อันนี้ ลิงโจ๊กเกอร์ อันนี้น่าจะ ไม่แน่ใจโกหรือเปล่า โอเค ต่อไปเป็นอันนี้เพลมูน เอ้ยไม่ใช่ แกนบู ซ้ายเป็นอ๋อโกพลาดินซะ บล็อกนี้มีโกพลาดินด้วย ผมเองก็ไม่ได้ศึกษาก่อนนะว่ามีแคนอะไรบ้าง เห็นบล็อกนี้ใบนี้นี่อยากได้ GR ใบนี้ ก็เลยจะมาสุ่ม โอเค ซองที่ เท่าไหร่ละ 3อันนี้คือไม่ได้แต้มเลยเนี่ย <laughs> สุ่มมาแบบ หลายบล็อกละ อันนี้ Royal Paladin อันนี้ Neo Nectar Neo Nectar เอ้ยไม่ใช่ น่าจะ Royal ไม่ก็ Gold Paladin น่าจะ Gold Paladin เพราะว่าชุดเกราะมันสีทอง ส่วนใหญ่ Royal จะเป็นสีขาวน้ำเงิน ฟ้า อันนี้ Neo Nectar หุ triple rare ออกแล้วทุกคน เป็น Neo Nectar ไว้ตรงนี้ นี่ rare อยู่เลย ต่อไปซองที่4โอเค ด้านหลังธรรมดานะฮะ อันนี้เป็น Neo Nectar Genesis อันนี้ Dark Irregular อันนี้ก็น่าจะ เอ้ย อันนี้แล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ เอ้ย น่าจะ Pale Moon นะ โอเค สุดท้ายเป็น Royal หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะ Royal เป็น rare นะฮะ ต่อไปซองที่5 GR ครับทุกคน เอ้ย ไม่ เกซี รีบจังเลย นี่ Neo Nectar Genesis แกนโบ น่าจะ Pale Moon แล้วนะอันนี้ สุดท้ายเป็น เกซีจะได้เป็นอะไร double rare ของ แกรนบู ครบแล้วตอนนี้ออกมา rate เริ่มออกมาเห็นชัดเจนแล้ว ต่อไปซองที่6 จะได้อะไรนะ จะได้ GR เลยไหม หรือจะได้ SGR นี่เป็น Link Joker นี่ Pale Moon Royal Paladin แกนบูแล้วซ้ายเป็น เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ได้ GR เฉยเลย กล่องนี้ โอ้ โอ้ ไม่ก็แต่ประเด็นคือ ผมมี G ตัวนี้แล้ว อยากได้ใบนี้ ได้ใบนี้แทน เยี่ยมไปเลย ก็โอเค ไม่เกลือนะบล็อกนี้ไม่เกลือเลย ได้ของดีแล้ว GR นะฮะ ผมมี GR แล้วครับทุกคน อันนี้ก็เปิดชิวๆแล้ว เพราะบางบล็อกมันก็ไม่ได้ GR ได้ไง บางบล็อกอย่างไรมากสุด เอ้ย ปกติจะเป็น triple rare 3ใบมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่จริงในใจก็อยากได้ SP Pack เหมือนกัน แต่ไม่น่าได้หรอกโอกาสมันน้อยมาก น้อยยิ่งกว่า GR สิ อันนี้เป็นแกนบู โกพาลาดิน เนโอเนกตา เจเนซิสใช้เป็น Royal Paladin ซองที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะขอนับกัน ซองที่8มี30ซองครับผม ซองที่อะไรนะ7ก็7หรือ6เนี่ย ได้ใบนี้แหละ GR แล้ว มาไปกันต่อ ใบต่อไปจะได้อะไรกัน ใบแรกเป็น Grand Blue อันนี้น่าจะเป็น Dark Irregular อันนี้ Genesis อันนี้ก็ Genesis ท้ายเป็น triple rare ออกแล้วของ Pale Moon โอเค triple rare เหลือใบเดียวละโควต้าเหลือใบเดียวละ มาดูกันเถอะ จะได้ triple rare อีกใบหนึ่งอะไรกัน triple rare ชุดนี้จะได้อยากได้เป็น Link Joker ไม่ก็ เมเซียไม่ก็Royal Paladin ไอ ฟรีเดสอย่างอะ อยู่ไหนวะอยู่หน้ากล่องปะนี่อันนี้ triple rare ใบนี้ แต่ได้ใบนี้แทน นั่นแหละ มาไปกันต่อ อันนี้เป็น Royal Paladin อันนี้ Link Joker อันนี้ Grand Blue อันนี้ Royal ใช้เป็น ฮอลแลเป็น Neo Nectar ต่อไป ซองที่เท่าไหร่9มั้ง เปิดจนจำไม่ได้แล้ว เปิดรัวๆ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะฮะ ผมว่าที่คลิปจะยาวเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะผมตรงแกะการ์ดไม่ค่อยเก่งนี่แหละ โอ้ GR เฮ้ยผิดเกซีเกซีผิด GR ไปแล้ว อันนี้เป็น Genesis อันนี้เป็นรอไอ้โกพาลาดิน อันนี้เป็น Royal Paladin อันนี้เป็น Genesis สุดท้ายเป็น อุ้ย double rare ออกทุกคน Royal Paladin เป็นตัวที่ ใช้งานง่ายอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดมันบอกว่า เมื่อเข้าช่องการ์ดแล้วถ้าเรามีเกรด2ใบขึ้นไปนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะ shield บวก10,000เป็นใบที่ดีเป็น double rare เฮ้ย double rare เพิ่งออกใบเดียวนี่หว่า ปกติออกแต่ rare โอเค ต่อไปซองที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย ซองที่11เมื่อกี้ซองที่10ผมเปิดจากด้านหลังบ้างดีกว่า โอเค ดูด้านหลังก่อนแล้วค่อยเปิด เช็คก่อนว่าได้เกรด4ไหม อันนี้เป็น ดาอิเลกูล่าอันนี้เป็น โกพลาดิน อันนี้เป็นนีโอเนกตา อันนี้เป็น เจเนซิสสุดท้ายเป็น แกนบู เป็นแร ต่อไปเป็นซองที่14ไม่14เท่าไหร่12เลย ตัวนี้เป็น Genesis อันนี้ชาเพลมูน Royal แกนบู อันนี้ เพลมูน ต่อไปซองที่13อันนี้ ลิงโจ๊กเกอร์ โอ้ ซองคือกอง พวก common นี่คือเยอะมาก อันนี้เป็นเพลมูนเหมือนกัน อันนี้ชา ไดอิเลกูล่า อันนี้ เป็น Genesis สุดท้ายเป็น Genesis แต่เป็น double rare วิ่งวับวิ่งวับ ต่อไปเป็นซองที่14อันนี้เป็นลิงโจ๊กเกอร์ อันนี้แกนบู อันนี้ น่าจะดาอิเลกูล่า อันนี้ Genesis ซ้ายเป็น เพลมูน แลปกติสุดท้ายเป็น ซองที่15ซองสุดท้ายของฝั่ง ขวา จะได้อะไรหรือเปล่ามาดูกัน โอเค ขอดูด้านหลังแป๊บนึง โอเค ไม่ใช่เคซี อันนี้เป็น Neo Nectar อันนี้เป็น Genesis อันนี้เป็น Link Joker อันนี้เป็น Pale Moon สุดท้ายเป็นDark Irregular โอเคมา ตอนนี้เปิดมา 15 ซองแล้ว ได้ double rare ไป 2 ใบ น่าจะ rate น่าจะ 5 ใบนะ ถ้าจำไม่ผิด 5 หรือ 6 น่าจะ 5 แหละ อันนี้ triple rare น่าจะมี 3 ใบ ซึ่งได้ 2 ใบละ นี่ GR ออกมาแล้วนะฮะ สวยงามมาก โฟกัสที่ เฟนริวอันนี้จะจำชื่อเต็มๆไม่ได้ จำได้ว่าเฟนริวอะ มาซองที่ 16 ใบซองแรกของฝั่งซ้าย ขยะซองเต็มไปหมดเลยนะฮะ อันนี้เป็น Royal Paladin อันนี้เป็นน่าจะเป็น Dark Irregular อันนี้เป็นชื่อว่าอะไรวะ Neo Nectar อันนี้เป็นแกนบูสุดท้ายเป็น Dark Irregular แบบ PG Double Rare ออกมา 3 ใบละเหลืออีก 2 ใบ มา เปิดซองแรกก็ได้ ให้เปิดฝั่งซ้ายใบแรกก็ซองแรกก็ได้ double rare แล้ว เอ้ย triple rare จะได้อะไรนะ โอ้นี่มันซอมบี้ของแกนบู อันนี้ Pale Moon อันนี้ Dark Irregular อันนี้ Royal Paladin สุดท้ายเป็นLink Joker ของพวกสายดีลีเตอร์ เป็น rare ปกติ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ลืมวาง double rare วางผิดที่ ไม่นะ double rare ออกมา 4 ใบแล้ว ว่าอยู่ทำไมฟอยล์มันแปลกๆวะโอเค ต่อไปซองที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ใกล้จะหมดละอย่างน้อยบล็อกนี้ก็คุมละได้ GR อันนี้ Neo Nectar อันนี้ Clear Element โอ้อันนี้ Link Joker อันนี้ทาจิคาเซเอ้ยไม่ใช่ทุเจเนซิสซ้ายเป็น Genesis PG เป็นแบบ rare ต่อไป ใบแรกดูที่ด้านหลังก่อน โอเค ไม่ใช่ อันนี้ Genesis อันนี้ Go Paladin Neo Nectar Neo Nectar Genesis เป็นแหละ ต่อไปเหลือกี่ซองขอนับก่อนนะ ทั้งหมดเหลือกี่ซอง 5 10 11ซอง เมื่อกี้สุ่มไป4ซองละ ต่อไปซองที่5ของฝั่งซ้าย ซองที่20นั่นเอง โอเค รอยัลพาลาดิน อันนี้เป็น แกนบู อันนี้ เพลมูน อันนี้ไดเลกูล่าสุดท้ายเป็น ออเป็นแหล่ของโกพาลาดิน ต่อไป ซองที่เท่าไหร่วะ21ป่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้ซองที่21มันเหนียวจังครับ <laughs> เหนียวจัง โอเค ด้านหลังเป็น โอเค ปกติ ไม่ใช่เกรดสี อันนี้โกพลาดิน อันนี้เพลมูน อันนี้ แกนบู อันนี้ เจเนซิส อันนี้เป็น เนโอเนกต้า PG แรปกติ ต่อไป ซองที่22ชุบ โอเค ปกติ นี่เป็นเนโอเนกต้า นี่มันไดเอเลคูล่า อันนี้ลิงจ็อกเกอร์ อันนี้รอยัลสุดท้ายเป็น รอยัลพาลาดิน แต่ปกติ ต่อไป จะมี SP Pack ไหมนะ ถ้ามีอยากได้ของ ชา ไอเพลไอ ไดอิเลคูล่าไม่ก็รอยัลพาลาดิน ใบแรกเป็นเนโอเนกต้า ใบที่สองเป็น แกรนบู อันนี้ น่าจะดาร์กอิเลคูล่า อันนี้เจเนซิสใช้เป็น เนโอเนกต้า แคนก็วนๆแถวเนี้ย <laughs> มีอยู่กี่แคน มีอยู่8แคนบล็อกนี้ เยอะ ถือว่าเยอะอยู่นะ จะได้ไหมเนี่ย นี่มัน ลิงโจ๊กเกอร์ เพลมูน เนโอเนกตา รอยัล เนโอเนกตา บ่อยจังมาบ่อยจัง <laughs> เนโอเนกตามาบ่อยมาก ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ซองที่20เท่าไหร่วะ26 27 28อันนี้น่าจะอันนี้ซองที่25ใกล้จะหมดแล้ว triple rare ขาดใบสุดท้าย ชึบไม่เห็นไม่มีเกซีมาเลย อันนี้เป็นโกพาราดิน อันนี้แกรนบูอันนี้ ดาร์กอิเล็กคูล่าอันนี้แกนบูสุดท้ายเป็นแกรนบู5ซองสุดท้าย ซองที่26อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร Genesis อันนี้ Clay Element Deleter Link Joker นะใส่ Deleter Genesis ท้ายเป็น Pale Moon เป็นแรปกติมาซองที่27 20นาทีแล้ว คลิปยาวมาก แกะไม่เอาก็ที ชุบไม่ใช่เกรดสี่ อันนี้เป็นแกนบู อันนี้เป็นดาร์อิเล็กคูล่า อันนี้ เนโอเนกตา อันนี้เพลมูน สไตล์เป็น ดาร์อิเล็กคูล่า เป็นแร โอเคเหลือ3ซองสุดท้าย ผมคิดว่า ซองสุดท้ายไม่ก็ซองนี้น่าจะมี triple rare อยู่ นี่เป็น ลิงโจ๊กเกอร์ใส่ดีลิเตอร์อันนี้เพลมูน อันนี้ ไดเรกูล่าอันนี้รอยัลสุดท้ายเป็น เฮ้ย double rare ทุกคนใบสุดท้ายเป็นของแกรนบู เป็น critical สำหรับฐาน stride อะแบบ เมื่อแวนติดชื่อหนึ่งอะ ฐาน stride แล้วมันก็จะแบบเข้า soul ปุ๊บ บวกได้จั่วหนึ่งใบแล้วก็พลัง vanguard บวก5,000เป็นใบที่ดีมาก ตอนนี้ double rare ก็ครบละ5ใบ ครบ5ใบแล้ว ต่อไป2ซองสุดท้าย ผมคิดว่าซองสุดท้ายน่าจะได้ triple rare ซองนี้น่าจะ rare ปกติแล้วมั้ง ซองแบบ SP Pack ไม่น่ามาแล้ว อันนี้เป็น Pale Moon Genesis Link Joker อ๋อลืมดูด้านหลังเลย โอเค ธรรมดา อันนี้น่าจะสุดท้ายใช่ป่ะสุดท้ายน่าจะเป็น triple rare อันนี้เป็น Neo Nectar อันนี้เป็น Link Joker มา triple rare triple rare อยู่แถวสุดท้ายจริงๆด้วยทุกคน มาดูกันจะได้อะไร หวังว่าจะได้ตัวที่ชอบ ไม่เอาตัวที่เกลียด เฮ้ย อ้าว เอ๊ะ triple rare อะไรวะเนี่ย อันนี้มันเป็น Dark Irregular Can Blue Neo Nectar Genesis สุดท้ายเป็น อ่ะ rare Link Joker เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอ หรือว่าดูผิด หรือว่า triple rare อยู่ในนี้ เอ๊ะ หรือ triple rare มีแค่สองใบ จริงก็จำ rate ไม่ได้ เพราะว่า rate มันได้อะไรบ้าง กี่ใบ หรือว่า GR มาแทนวะ GR มาแทนแน่ๆเลย เดี๋ยวจะให้สองใบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบการ unbox และสุ่มการ์ดVanguard ภาษาญี่ปุ่นชุด VGG-BT08 ชุดนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่คอยรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ